สวัสดีนักกู้พันธุ์ใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ผมจะมาเปิดบัตรเครดิตใบใหม่นะครับ ก็เป็นบัตรเครดิต ktc นะครับ หลังจากที่บัตรเครดิต ktc นะครับ Visa Platinum ใบก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ hack ไปนะครับ แล้วก็ทำเรื่องนะครับผ่าน call center นะครับ เพื่อแจ้งว่าเราไม่ได้ใช้ยอดนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ทำการปิดบัตรใบที่มีปัญหาไปนะครับ แล้วก็ส่งบัตรใบใหม่มาตามที่อยู่ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะได้ใบนี้มานะครับ มาดูกันว่าการเปิดบัตรใหม่นะครับทำได้ยังไงนะครับ บนแอป ktc ก็เราได้จดหมายนี้มานะครับ ขั้นแรกก็ต้องเปิดเนาะฉีกออกมาเลยนะครับ ก็เราก็จะได้อันนี้มานะครับ ก็สามารถตั้งรหัส ATM ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ ATM ก็เลยปกติก็ไม่ตั้งอยู่แล้วนะครับ แกะมานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ โฉมใหม่บัตร ktc Visa Platinum นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีเลข 16 หลัก แล้วก็ CCV เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตามนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ผมก็รอบัตร ktc นะครับ ที่สามารถเจนเลข 16 หลัก อันนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ณวันที่ประมาณ 10 กว่าพฤศจิกา 2566 ยังทำไม่ได้นะครับ เราก็จะทำการเปิดบัตรนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือแอป ktc นะครับ แล้วก็บัตรนะครับ เราจะต้องใช้เลข 16 หลักเนาะในการยืนยันตัวตนกับ CCV นะครับ ก็เข้าไปที่แอปเลยนะครับ ก็หาแอป ktc ก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ บัตรใบเก่านะครับ เขาก็จะรีมูฟออกจากแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นบัตรใบใหม่ขึ้นมานะครับ ขึ้นว่าบัตรใบใหม่นะครับ วงเงินก็จะเท่าเดิมนะครับ กดที่เปิดบัตรใหม่นะครับ แล้วก็ใส่พินเพื่อเข้าเครื่อง ก็ให้ท่านปิด Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้เป็นเน็ต Wi-Fi นะครับ ktc เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบให้เราต่อ Wi-Fi นะครับ ก็ต้องใช้เน็ตจากซิมนะครับ ทีนี้สิ่งที่เขาถามนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ก็คือวันหมดอายุนะครับ เราต้องกรอกอันนี้ลงไปนะครับ พอกรอกเสร็จก็กดยืนยันนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเปิดใช้งานบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ รอบนี้ก็คือใช้แค่วันหมดอายุบัตรนะครับ แล้วกดที่เสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้บัตรพร้อมโอนวงเงินมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ก็จะมีวงเงินที่ใช้ไปนะครับ 954 บาท 20 สตางค์สำหรับใบนี้นะครับ ก็เราก็มาดูการทำธุรกรรมตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราเปิดใช้งานบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหานี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ถูก hack บัตรเครดิต หรือกำลังเปิดบัตร ktc ใบใหม่นะครับ หากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหานะครับ ก็สามารถกดไลค์ Subscribe นะครับ สามารถดูสินเชื่อที่ผมรวบรวมมาได้ตามรายละเอียดท้ายคลิป YouTube นี้นะครับ ช่องนักกู้พันใหม่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ